ณร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เคยเกิดเหตุการณ์ที่ชวนสลด ไม่ว่าจะเป็นหุ่นผีที่ชวนเด็กดูดม้า และหุ่นผีที่ฆ่าคนและฆ่าเด็กจับมาทำเป็นซอยจุกิน ทุกคนเลยจ้างยามคนใหม่เข้ามา เพื่อไม่ให้เด็กโดนผีกระทืบและขัดใจอีก ยามคนใหม่นี่เป็นใครกันแน่
เออไอ้หุ่นผีทั้งหลายแกคิดจะมาทำอะไรกับเด็กวะ ดู ดูรอบๆหน่อยว่าเป็นยังไง วันนี้ ฉันคนนี้จะมากระทืบผีตายหมด หน่อยไอ้หมาติดพิษสุนัขบ้าโอ้ยแกจะใกล้ตายแล้ว โอ้แขนขาดขาขาดไปเลยจะมันปาไปเนี่ยช่างหัวมันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวจังไอ้ยามคนนั้นมันฆ่าเพื่อนฉันไปแล้วเฮ้ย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 มัน jump scare เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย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 รออะไรอะ เพ่นเดฟิว เฮ้เพื่อนเอามาไหม
เด็กเขามากินข้าวเฉยๆดันไปชวนเขาดูดมาเดี๋ยวหักคอตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยนะโมตัสสะอปริยะยาวเป็นกิโลขอให้มันหาเราไม่เจอเลยเฮ้ย
มีผีตัวไหนอยากกินปืนอีกไหมบอกหมอได้เลย
ไม่เป็นไรเราจะต้องรอดเรารอดแน่รอดแน่รอดแน่
อาจารย์เอ๋ตัวเอง
หน่อยแน่ ใครเรียกวะ ชิป